ตอนเครื่องนมัสการทองน้อย
โอ้โห ภายในอุโบสถวัดเนี้ยสวยจริงๆ
ภาพจิตรกรรมฝาผนังก็ประณีตงดงามมาก
ก็วัดเนี้ยเป็นพระอารามหลวงยังไงล่ะจ๊ะ แล้วเวลาพระมหากษัตริย์มาบำเพ็ญพระราชกุศลที่วัดต้องใช้อะไรบ้างล่ะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสร้างเครื่องนมัสการทองน้อยขึ้นเพื่อเป็นราชภัณฑ์ในพระราชพิธีต่างๆ เครื่องนมัสการทองน้อยสำรับหนึ่งประกอบด้วยพานทองคำปากกลมสลักลายกลีบบัวลงยาหนึ่งสิ่งบนพานตั้งกรวยเชิงทองคำสลักลายกลีบบัวลงยาใส่พุ่มดอกไม้สามกรวยเชิงธูปหนึ่งเชิงเทียนหนึ่งรวมเป็นห้าสิ่ง
เครื่องนมัสการทองน้อยเรียกสั้นๆว่าเครื่องทองน้อยหรือเครื่องห้าตามจำนวนสิ่งที่เป็นราชภัณฑ์ห้าสิ่งในเครื่องนมัสการนั้น
แล้วปัจจุบันเครื่องนมัสการทองน้อยใช้ในโอกาสไหนบ้างล่ะ
เครื่องนมัสการทองน้อยสร้างไว้สำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมราชินีและสมเด็จพระบรมวงศ์ชั้นเจ้าฟ้าทรงใช้ในโอกาสทรงธรรมทรงสักการะพระบรมศพพระศพพระราชวงศ์ผู้ใหญ่พระบรมอัฐิและทรงบูชาปูชนียสถานต่างๆในงานพระราชพิธีและทรงบำเพ็ญพระราชกุศล
แต่ปัจจุบันมีผู้สร้างทำเครื่องนมัสการเทียมขึ้นเพื่อใช้ณที่ต่างๆเช่นตั้งหน้าหีบศพสามัญชนซึ่งไม่เป็นการควรทำอย่างยิ่ง
เพราะเครื่องนมัสการทองน้อยมีไว้ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมราชวงศ์เท่านั้นเข้าใจไหมจ๊ะเข้าใจจ้า
เข้าใจจ้า แล้วพบกันใหม่นะคะ